มือนเป็นเนื้อวุ้นๆเยลลี่แล้วอะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทดลองทำสไลม์จากวาสลีนค่ะ โอ้โอ นี่นะคะวาสลีนแบบนี้เนาะไว้ทาปากตอนผิวแห้งอะไรอย่างนี้นะห่อไหนก็ได้นะคะทุกคน Papapha คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ impossible สุดๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นยังไงเราต้องมาทดลองกันแล้วเขาใช้ตัวน้ำยาเป็นน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ด้วยทุกคนถ้าเป็นบอแลกก็ว่าไปอย่างเนาะมาถ้ายังไงเราจะไปลงมือทำเลยค่ะว่าจะทำเป็นหรือไม่เป็นตามไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครช่วยพี่พาหาสูตรสไลม์แล้วมีแต่น้องหมวยคนเดียวนะคะที่เป็นแบบเป็นคลิปเนาะเขาใส่วาสลีนประมาณเท่านี้อะค่ะทุกคนแล้วเขาก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเยอะมากเขาบอกป้าพาไม่กล้าใส่เยอะขนาดนั้นเลยอะคือมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เหมือนเขาเอาไปเวฟเลยอะ สัก5แล้วกัน1 2 3 4 5ใส่ประมาณเนี้ยแล้วอยู่ๆอ่ะเหมือนเขาก็ทำเหมือนมันไม่ออกไงใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้เขียนอะไรแล้วก็กลับมาอีกทีอ่ะน้ำกับวาสลีนก็รวมกันเป็นหนึ่งอันเดียวกันแล้วไม่เป็นก้อนอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้วาสลีนมันเป็นลื่นๆนะทุกคน ใช่ไหมใช่ไหมทุกคนว่าไงไหนลองตีสิใช้2ช้อนตีมันจะละลายน้ำได้ยังไงเหมือนแป้งเนี่ยหรอ ลองดูก่อนนะ ชุบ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  เป็นไปได้ยากมากแล้วก็ถ้วยเขามันก็จะเป็นมันๆนะทุกคนแต่ไม่เห็นเป็นก้อนวาสลีนเลยนะคือหายไปกับสายลมและแสงแดดเลยจ้ะ จริงๆมันต้องมีความเป็นวาสลีนอยู่ดิ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้เอาไปเวฟอะ แต่เขาก็น่าจะเขียนว่าเวฟเพราะเขาก็ใส่อะไรเข้าไปเขาก็เขียนอยู่นะ ฝรั่งอะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> อย่างนี้เหรออย่างนี้เลยนะใช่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 เอางี้เอางี้เพื่อเป็นความที่มันแบบแตกต่างกว่านิดนึงเราใส่สีตอนนี้เลยแล้วกัน คือเขาทำอย่างนี้จริงๆนะทุกคนแล้วมันเป็นนะมันไม่น่าเป็นไปได้อะถ้าเป็นไปได้นี่ก็จะแบบว่าชาบูชาบู ใส่หยดเดียวดีไหม โอ้โห สีฟ้ากระเด็นเลย เด่นเลยเด่นเด่นหัวเด่นเลย เด่นไปนู่นเลยสีฟ้าสวยเนาะดูสิ เวลาก็แบบเขาเรียกว่าไงอะกรวนรวมกันเขาก็มาติดอยู่ที่ช้อนอยู่ดีทุกคนจะเป็นได้ไงอะโอ้ อะมาเดี๋ยวเราจะใส่กาวลงไปเขาใช้กาวน้ำใสนะคะป้าพาจะใส่5ช้อนเท่ากันกับน้ำเปล่าเลย
1 2 3 4
ก็ดีนะได้ทดลองทำอะไรแปลกๆกว่าที่เคยทำมาเนาะ คนเลยเห็นไหมมันก็จะมีความเป็นเขาเรียกไงอะจากใสๆก็ขุ่นขึ้นนิดมานิดนึง แค่นี้ทุกคนแล้วก็ใส่น้ำยาลงไปแล้วมันก็จับตัวเป็นก้อนเลยไม่จริง ไม่จริง แต่มันก็หนืดขึ้นมานะ อ่ะมาใส่เลยแล้วกันไม่รีรอ ไม่รีรอเรไร บีบ บีบ หรือว่า น้ำยานั้นเป็นบอแหลกเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคน แล้วเขาก็เขียนมันว่ามันเป็นน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ ไม่จริงจบ ทำให้สำเร็จค่ะไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> อย่างพี่พาเนี่ยนะจะยอมแพ้ง่ายๆเพราะว่าพี่พาเตรียมบอแหลกมาแล้วจ้าแล้วใส่บอแหลก เป็นไหม นี่แหละเขาใส่บอแหลก แต่ก็ออกมาเนื้อดีนะถ้าตัวเนี้ยผสมกันเนี่ย แล้วมันก็จะทำให้สลามนุ่มๆนิ่มๆไง โอเคเลยทุกคนใส่บอแหลกแหละ ให้ผ่านให้ผ่านถ้าใส่บอแหลกโอเคปะ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมเยี่ยมโรงเรียนจีน มันลื่นน่าดูเลยอะทุกคน มันลื่นปลื้ดปลื้ดเลยอะแล้วก็จากที่สลามใส่บอแหลกมันจะจับตัวเป็นก้อนแบบแข็งปิกๆใช่ไหมมันก็นุ่มขึ้นมา ทุกคนดู เสียงมันใช้ได้เลยอะ เหมือนแบบ เป็นสลามเยลลี่เลย เจ๋งอะโอ้ โอเคทุกคนได้แล้วอ่ะอุ้ยนุ่มมากเลยอ่ะนุ่มสุดๆเลยทุกคนมาเรามาเทเล่นกันเลยนะ โอ้โหเนื้อสลามไม่เหมือนเนื้อสลามที่ไหนเลยไม่เหมือน แบบว่าในกล้องมันอาจจะเหมือนเยลลี่แต่เนื้อไม่เหมือนเลยคือจับแล้วมันแบบนุ่มมาก <laughs> ใช้กอไก่กอไก่ล้านตัวนุ่มมากทุกคนนุ่มมากๆค่ะโอ้ยเห็นไหมบอแหลกชนะทุกอย่างนุ่มมาก ดูดิ แล้วมันมีเสียงเหมือนแบบ เหมือนมีน้ำอยู่ข้างในอ่ะเนี่ยชอบตรงเนี้ย เห็นปะแล้วเขาก็กลับคืนตัวกันเร็วมากสมมุติเป็นบอแหลกใช่ไหมเวลาเราขยำอ่ะเขาจะเป็นตัวใครตัวมันแล้วก็มันจะแยกตัวอย่างนั้นไว้ชัดเจนอันนี้แป๊บเดียวเขาก็จับตัวเป็นก้อนเลยอ่ะเหมือนอะไรนะ เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนทุกคนที่เขาเอาไปแปะจอคอมไม่ใช่แปะคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยตามซอกรถต่างๆเนี่ยเหมือนเลยนะแต่ป้าพาคิดว่าเอาอันนี้ไปแปะน่าจะแปะไม่อยู่เพราะมันมันมากเราต้องเป็นเนื้อสลามแบบตัวนั้นเนาะมันถึงจะแปะอยู่นะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่แชร์สูตรสลามดีๆเด็ดๆแบบนี้มาให้ Papapha นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ